ก็ได้
โอ้กูต้องนั่ง
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอีเหี้ย หลับตา ทุกคนหลับตาไว้ค่ะ เดี๋ยวเจ้รับเอง อือหือตา ตาจ๋า
โอ้เพลง
อืม ยังยังยัง อืมอืม
อ่าหนูไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีนะหนูก็
ทำไมกู หนูโดนเพื่อนค่ะเพื่อนมันคับหนูมา
ไม่ใช่หนูโดนเจ้าหนี้
อุ้ย อะไรอ่ะ
โอ้โหในห้องน้ำห้องน้ำ
ตา ไปสู่สุคติเถอะ ตามีห่วงอะไรยายยายเหรอ ตา อืม โอ้โห
อะไรอ่ะ
เสียงมันแบบ อัดหูอ่ะ
เออ
จบยัง
ทุกคน จบยัง ยังไม่จบยังไม่จบ
อะไร
โอ้โหมาในกระจกเลยทีนี้